โอ้ โดดแล้วพี่น้อง โดดแล้ว โดดแล้ว โดด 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 เอา นี่แหละครับผม เอา ก็กราบสวัสดีครับ พี่น้องครับ FC ครับ ท่านผู้ชมครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ช่องไทยอีสานบ้านเฮาครับ วันนี้ก็พาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งนะครับ บรรยากาศครับ การยกยอนะครับ อยู่ลำห้วยแจ้งครับ บ้านหนองสองแมวนะครับ อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ จังหวะแรกแหกหมานครับพี่น้อง ก็ได้อยู่สามสี่ตัวครับ เป็นลำห้วยน้อยๆ เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เป็นบรรยากาศกับการหาอยู่หากินของชาวบ้านครับ ที่อยู่ในหมู่บ้านในชุมชนนะครับ เพิ่นมาหาอยู่หากินครับมื้อนี้นะครับ บ่มีคนทางไกลมาดอกครับ ก็มาลุ้นกันครับพี่น้อง เป็นคลิปที่ทางทีมงานบันทึกแล้วก็ถ่ายทำไว้เด้อครับเด้อนะครับ ไม่ใช่วันที่ปัจจุบันนะครับ เป็นการให้พี่น้องได้รับชมเพื่อความบันเทิงนะพี่น้องเนาะ เอามาลุ้นกันครับ สิเป็นจั่งใดครับ สำหรับสถานการณ์นะครับ การลงจับปลาน้ำแดงนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปเบิ่งในกลุ่มได้ครับ กลุ่มเพชฌฆาตเขื่อนลำปาวเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นสิอัปเดตสถานการณ์ให้ครับผม เอาลุ้นกันต่อครับพี่น้อง เอาโดดแล้วครับ สามครับ จังหวะนี้ครับ สามตัวนะครับ พอได้อยู่ได้กินเพิ่นว่า เข้าอยู่ครับ เป็นปลาขาวครับพี่น้อง ปลาขาวสร้อย ปลาขาวหัวแข็งครับ สัดส่วนหลายนะครับ สำหรับห้วยแก้งครับวันนี้นะครับ ปลาขาวเก๋บ่ค่อยเห็นนะครับ จะแต่ปลาขาว ปลาขาวสร้อยเด้อพี่น้องเด้อ สัดส่วนหลายครับ แต่ว่าก็จะโดดดีครับ ปลาขาวสร้อยจะมักโดดครับพี่น้อง เอาลุ้นกันต่อครับพี่น้อง สวดบ่ นั่นโดดแล้วพี่น้อง โดดแล้วครับ โดดแล้วครับผม นี่ครับ ถืกบาท 3 บาท 4 อยู่เด้ ก็ถือว่าเข้าดีอยู่ พอได้อยู่ พอได้อยู่ครับพี่น้อง ได้อยู่ พอได้อยู่ครับ โดดอีกแล้วพี่น้อง โดดอีกแล้วครับ เอา ได้แหน่อยู่สู่บาทเลยพี่น้อง บาทละ 2 บาทละ 3 ไปนะครับ สะดุ้งน้อยๆ นะพี่น้อง 5-6 ศอก บ่ใหญ่ครับ อุ้ย โดดแล้วพี่น้อง โดดแล้ว โดดแล้ว เอา เข้าอีกคือเก่าครับ โดดแล้วพี่น้อง โดด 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 เอา เอา เข้าดีเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ถือว่าถืกดีอยู่ เป็นปลาขาวสร้อยครับ บาท 4 บาท 5 ก็ถืกอยู่ บาทเป็น 10 ก็มีอยู่นะครับ ที่เห็นเพิ่นยกก่อนหน้านี้ครับ แต่ว่าตอนกำลังถ่ายทำอยู่นี่ ยังบ่ทันเห็นครับพี่น้อง แต่ว่าก็ถืกอยู่ บาทละโต สองโต สามโต สี่โต ห้าโตไปครับ มาลุ้นกันต่อครับพี่น้อง สวดบ่ สวดบ่ สวด โดดคือเก่าครับ โดดคือเก่า เอามาสองตัวครับ มาลุ้นกันต่อครับพี่น้อง เข้าบ่นะครับ สวดสาดวะ จวด โดดแล้วพี่น้อง โดดคือเก่าแล้วครับ มาเรื่อยๆครับ มาเรื่อยๆนะครับ ถืกดีอยู่ครับพี่น้อง เข้าเกือบสุบาทเลยแล้วครับ แทบสิบ่มีบาทฟาวครับพี่น้อง เพิ่นก็ได้กันดีอยู่ ครับ ได้แล้วก็เอาไปใส่ถุงเขียวไว้ครับ โดด โดดไปแล้ว โอ้ เหลือสอง จังหวะนี้ครับ เบิ่งจากขาสะดุ้ง ก็ถือว่าน้ำน่าจะลึกพอสมควรนะพี่น้อง น่าจะเป็นฝั่งที่แบบสั้นลงมานะครับ สั้น ยกอยู่ข้างฝั่งที่มันแบบว่าสั้นลงลักษณะแบบนี้เลยนะครับ น้ำนะครับ โกนห้วยน่าจะลึกอยู่พอสมควรนะครับ เบิ่งจากขาสะดุ้งนะพี่น้อง ถือว่าลึกอยู่นะครับ เอาโดด โดด โดด พี่น้อง โดด โดด โดดออกครับ มีโดดเข้าบ่มีครับ มีแต่โดดออกนะครับ แต่ว่าก็ยังเหลืออยู่จังซี่แหละครับ พอได้อยู่ได้กินไป แต่ว่าอาจจะยังบ่ทันโผล่นะครับ แต่ว่าขึ้นไปทางเทิงนะ บริเวณหน้าฝายก็จากที่เพิ่นว่านะ ช่วงหว่าง 4-5 มื้อที่แล้วนี่ ได้ผู้ละถุงเขียวนี่แป๊บเดียวครับ มื้อนี้อาจจะบ่ปานใดแล้วนะครับ น้ำมันลดหลายนะครับ หม่องเพิ่นยืนนี่ หว่าง 3-4 มื้อน่าจะท่วมเพิ่นพอดีนะครับ เอามาเบิ่งอีกจักหน่อยนะพี่น้องเด้อ การยกยอมื้อนี้ครับ อยู่ห้วยแจ้งครับ บ้านหนองสองแมวนะครับ อำเภอคำม่วงนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม ยกยอ ยกสะดุ้งน้อยครับ ประมาณ 6 ศอก 7 ศอกนี่ครับพี่น้อง บ่เกินนี้ครับ แต่ว่าเพิ่นก็พอได้อยู่ได้กินนะพี่น้อง เพิ่นเป็นชาวบ้านไทบ้านนี่ละนะ มายก ลุ้นกันนะพี่น้อง สิเป็นจั่งใดครับ มายกแล้วพี่น้อง โดดอีกบ่ นั่น โดด โดด โดดอยู่ แต่ว่าติดพี่น้อง ติดหยังล่ะบัดนั้น ติดก็ยังได้อยู่พี่น้อง ยังเหลืออยู่สองตัวนะครับ นี่ครับ สะดุ้งบ่ใหญ่นะครับ ซูมให้พี่น้องได้เบิ่งครับผม สะดุ้งบ่ใหญ่นะครับ แต่ว่าก็ถืกดีอยู่ บ่รู้ว่าของหยัง ก็น้ำ มื้ออื่นมื้อฮือเพิ่นว่าน้ำจะลดนะครับ น้ำลด เพิ่นว่าเซียนแหสิมาตุ้มเอานำวังว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นว่าเนาะ มันสิมีหม่องเลิกหม่องตื้นนะ เพิ่นก็จะมาตุ้มเอาว่าซั่น มาหว่านแหตุ้มเอาคราวเดียวว่าซั่นว่าพี่น้อง น่าสนใจอยู่นะครับ ถ้ามีโอกาสก็สิได้มาถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งครับผม เอามาเบิ่งจังหวะอีกจังหวะหนึ่งครับผม ก่อนที่อำลาพรากจากพี่น้องไปครับ สิเป็นจั่งใดครับผม มาเบิ่งกันครับ เข้าบ่ นี่ครับ ก็พอได้ครับผม บาดละตัวสองตัวไป แต่ว่าอาจจะบ่บัวครับผม บรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ การยกยอครับ บรรยากาศห้วยแจ้งครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับพี่น้อง ธรรมชาติดีนะครับ เป็นแบบคืออยู่ในป่าในดงในภูเขาแหละพี่น้อง เป็นคลิปสั้นๆให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผม พ้อกันใหม่ครับผม คลิปหน้านะพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ